Cooking. How about cooking something yeah, about you with i sweet s me ครับท่านผู้ชมที่เคารพว่าวันนี้รายการใหม่ฟังเพลงกับคุณแฮงและ คุณโตเป็นรายการใหม่เ,เราจะมานำเสนอเพลงสากลในยุค60 60 50, 50ถึง60 <c oughs> เพื่อให้ผู้ชมได้ชมและในเพลงเนี่ยนะครับ,รบเราจะมีบรรยายภาษาอังกฤษด้วยท่านจะได้เข้าใจว่าเป็นเพลงอะไรอย่างไรนะครับและท่านจะติชมรายการหรือสนใจผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพร h ฮปปี้พีเพิลเฟสโทรมาได้ที่เบอร์อ่าขึ้นตามจอ<า>มอ่าอขึ้นตามจอนะครับขึ้นมาเลยว่าเบอร์นี้โทรมาได้เลยนะครับติชมรายการสั่งซื้อเพลงชอบเพลงอะไรขอได้อ่าขอเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับวันนี้ในช่วงแรกสามเพลงอ่าคุณแฮงกระโตจะเล่นเพลงอะไรสามเพลงองืมเริ่มของวับบีแบิครับเพลง 500 miles from home away นี่เป็นเพลงที่เขาจากบ้านแล้วก็ได้รับจดหมายของแม่เขานะครับเขาก็บรรยายถึงโอความแสนที่ว่าจากบ้านไปนะครับอันนี้ก็เป็นเพลงยุคช่วงปี60ที่พอล้องปับต้องรู้จักกันหมดนะครับ500 miles เพลงที่สอง เพลงที่สองบิมบอมเบ์ครับบิมบอมเบยไขคร้องจิมมี่โรเจอร์อันนี้เป็นเพลงที่ว่าเกี่ยวกับความน่ารักสนุกสนุกที่ไปที่บนเขาไปเที่ยวซื้อแหวนมาฝากใช่ใช่นะครับเพลงที่สาม listen of the rain เป็นเพลงที่ไครร้อง the cat cat อ๋อโหเกี่ยวกับฝนตกครับโอ้โหเรื่องฝนเนี่ยนะคุณแดงมีเพลงเยอะ ของเราก็มีเพลงเกี่ยวกับฝนเยอะแยะแต่ว่าของฝรั่งเนี่ยรู้สึกจะมีไม่กี่เพลง listen to the rhythm of the rain นะครับของเราก็ฝนจาฝนหมฝนยิ่งขึนบนอะไรมีหลายอย่างก็ฝนนี่ก็เป็นอะไรที่รู้จักกันทั้งโลกแต่เพลง r rhythm of the rain โอ้โหอันนี้เนี่ยรู้จักกันหมดเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นเก่ารู้จักกันหมดนักร้องก็เรียกว่า รุ่ <R> <R unde S 2> นเดิร์ครับ,รบวันนี้เราจะมานําเสนอท่านผู้ชมทางบ้านเรามีตัวบรรยายภาษาอังกฤษให้ท่านด้วยท่านจะได้เข้าใจว่าเออเพลงนี้มันเป็นยังไงมายังไงอย่างเพลงของแพทบูลเนี่ยที่จะร้องเนี่ยคือเพลงเบอร์นาดีนอ๋อเราก็มาเปลี่ยนเป็นสมัยก่อน พอลอตเตอรี่ออกก็โอ้เบอร์ไหนดีโอ้เบอร์ไหนดีจำได้ไหมครับจ<ห>ำได้คนระับถูกกินหมดใช่ <laughs> <laughs> นะครับ <laughs> เป็นการฟังเพลงแล้วก็ท่านผู้ชมก็ได้รู้ความหมายของเพลงโดยอ่านตัวภาษาอังกฤษที่มีอยู่ขึ้นไปด้วยนะครับเชิญฟังสามเพลงเลยครับ I'm five hundred more years away from home. Teardrops fell from my most note when I read this thing she wrote Jesus, we miss you, son, love you, come on home. well, I did have to pack I had a solar on my back Now I'm five hundred miles away from home Away from home Away from home Currents lie on a room Yes I'm five hundred miles away from home you miss this rain, I'm on. You know that I'm gone. You can hear the whistle blowing a hundred miles Lord, I'm one. Lord, I'm two. Lord, I'm three. Lord, I'm four. Lord, I'm five hundred miles away from home the shirt on my back, not the penny to my name Lord, I can't go back home this-a-way This-a-way, this way. this way this way this way Lord, I can't go back home this way Oh, I wonder what they'll say when I get home. Can't remember where I hit. it It's just rumble walking with. And I'm still by hundred miles away from home. If my rough jet wind touch right, I'll be with them all tonight. But I'm still by hundred miles away from home Away from home away from home crawling, cool and on alone Yes I'm still by hundred miles away from home Oh I'm still by hundred miles away from home I'm still by more ขอบคุณครับจิม my โรเจอร์บีบอมเบท่านที่ดูผมร้อขนาดนี้ตบมือไปด้วยนะครับที่ท่านดูจอจอท่านนะครับ Can you listen to him <laughs> Bim Bambi, Bim Bambi. Bim Bambi, One, two, three, four. On the way to Bim Bambi, there's a year on the way in Bim Bambi. There's a house on the hill and a girl and a house on the hill all the way to Bim Bombay. House on the hill and a girl and a house on the hill all the way to Bim Bombay. Shingling a rye, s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 hingling a lie, shingling a lie. There is a store in, store. in Bim, Bombay. Bim Bombay. There's a link in the store in Bim, Bombay. Bim Bombay. That's why I bother ring for the girls And I was on the hill all the way to Bim Bombay. I bothering ring for the girl And I was on the hill all the way to Bim Bombay

Yes, I sung down with the girl and a house on the hill all the way to Bim Bumbay. I something down with the girl and a house on the hill all the way to Bim Bumbay. <menus> shingling a line Shingling aye, shingle in a light, shingle in a light, shingling aye, yeah, shingle ling a lie, glibambe, bumbe, bim bambi, bumbi. ิมบมเบิมบมเบิม Thank you Jimmy Roger สนุกดว้ครับท่านผู้ชมเชนครับอย่าลืมกางตอง Happy p i m p k i n Face นะครับ Listen Motherland ค่ะเชน Of the pouring rain, telling me just for the fool I've been. I wish to leave you go and let me cry and win, and let me be alone again. The only girl I guess about has gone away, looking for a brand new search. But listen, don't you know the bench you left that day, along with she took my heart. And breeze, help me now, those that seem bad For her to steal my heart away, when she don't care. I can't love another when my heart's somewhere far away. The only girl I guess about has gone away, looking for a brand new search. But listen, don't you know the bench you left that stay? Along with take you to my heart. I love her so. Please the sun to set the ones that grow. Lynn, who wants let the love in you start to grow? Listen to the lism of the pouring rain. Children me just for the fool I've been. I wish to lived you go and let me cry and win. And let me be a wrong again. Listen to the boring rain Pitter patter whoa oh Listen listen to the boring rain Pitter patter pitter whoa oh, oh Listen listen to the boring rain mm -hmm. Oh oh listen เราขึ้นตัวบรรยายด้วยท่านผู้ชมทางบ้านจะได้เข้าใจจะได้รู้ว่าเพลงเนี่ยมันลึกซึ้งขนาดไหนมาอย่างไรอ่ามาอย่างไรปีไหนอเพลงเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยมีอารมณ์เบิกบานสดใสตั้งแต่หัวใจไปสมองอเมื่อมีอารมณ์เบิกบาน ก็จะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาสารแห่งความสุขเอนโดฟินก็อย่าลืมนะครับถ้ามีความสุขอีกถ้าท่านแฮปปี้เพินเฟสนใจรายการ <laughs> แนะนำรายการติดต่อเรื่องสุขภาพกับเครื่องดื่มสมุนไพรเบอร์ที่ขึ้นเลยครับกับคุณแห้งได้เลยนี่เราว่าว่างๆเนี่ยเราจะไปร้องเสียกลาาดระสงค์แล้วก็ ให้คนมาฟังแล้วโฆษณาใช่ครับดีไหมแฮงบิลเลียมเขาาร้องเพลงแรกนะครับครับท้องกินท้องกนิ่าไปร้องขายยาแล้วก็ดังเลยครับแฮงบิลเลียมแล้วก็อายุยี่สิบเก้าปีครับชีวิตเสียดายเสียดายนะครับเพลงของเขาลึกซึ้งก็เรียกว่าเพลงคันทรีหรือจะแปลว่าลูกทุ่งฝรั่งก็ได้ลูกทุ่งนะครับลูกทุ่งสมัยผมเด็กๆเนี่ยยังมีหนังขายยาเพลงขายยารุ่นโตนี่ไม่ทันโอ้โหดูกันมันมาก มีสมัยเป็นทหารและอยู่กองประจารณสูงสุดเขามีทหารอยู่ที่ทุ่งสีกันทุ่งสีการนี่งูมเยอะอยู่แถวดอนเมืองงูเยอะมากก็มีการฉายหนังแล้วก็ขายยาไปปกติฉายหนังเสร็จปั๊บมันก็จะหยุดหยุดเพื่อจะโฆษณาก็จะมีเรื่องันตลอดมันหยุดนาน มันหยุดนานยนะก็โวยวายตีกันจอล้มมากอะไรบ้างมีวันหนึ่งหมายหนังกําลังมันเลยผมอยู่ด้วยโอ้หวิ่งจอล้มมาจากฝากนรมเพราะจอเนี่ยมันดูได้สองฝ่ายใช่ครับวิ่งมาไอ้หนุกตะคกนเฮ้ยมังใครวัดบุกตีหนังกําลังมันบอกเดี๋ยวก็ทืบมังเลยนะบอกงูจงอางพี่แค่นั้นล่ะโอ้โห <c oughs> พร้อมใจกันป่าลาม <c oughs> ทุกสีการงูมันเยอะครับครับกเ็เรื่องเพลง ขายยาเราก็มีครับสมัยก่อนเราก็มีพังพรงูเห่าครับพังงูเห่าอ่าพังพรงูเห่ามีงูเหลือมาโชว์แล้วก็ซื้อ,อยาขายยาแต่ตอนนี้เราไม่มีจะกัดไหมครับแต่เดี๋ยวก่อนขายยาผมก็เหมือนกันครับผมขายแน่ครับตรงไหนผมก็ไปได้ครับขอท่านขอไปฟังผมก็แล้วกันโอน้คุณแดงครับครับทั้งบ้านโทรมาเลยโทรมาบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเล่าเรื่องแฮงวิลเลียมอะบอกอยากจะฟังเพลงแฮงวิลเลียม เดี๋ยวจัดให้แล้วก็อีกท่านหนึ่งเขาอยากจะฟังทอมดูรีเขาบอกว่าโอ้บูชาความรักทอมดูรีอยากจะฟังสักสองเพลงก่อนที่จะจบรายการใ,<ช>ในวันนี้แต่ต้องบอกท่านที่ผู้ชมที่ทางบ้านนะครับครับ,รบอย่าลืมแฮปปี้เพื่อเนเฟอ่าใช่แล้วโตวเป็นยังไงวงใหญ่ไม่เห็นมาเล่นบ้างวงใหญ่มือเบ พ่อป่วยครับอ๋อมือเบสพ่อป่วยก็ไม่ต้องมีเบสก็ได้ไม่เป็นไรดนตรีเขาให้มีเสียงขึ้นมาใช้ได้เอาอย่างนี้เอพ่อมือเบสพ่อป่วยใช่ไหมก็เอาคุณแฮงค์มาเป็นมือเบสก็ได้บอกอันนี้เป็นนักเรียนคงแฮงค์วิลเลียมเนี่ยน่าสงสารมากนะครับโอ้โหชีวิตเขาแต่ว่าเขาก็เป็นอัจฉริยะเหมือนกันนะครับในการเรื่องเพลงเป็นเป็นทั้งบิดาจะเป็นทั้งอาจารย์ครับ ครับผมผมถืออย่างยังนเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับสุดยอดทอมดูลี่เนี่ยใครร้องครับมีหลายคนร้องนะครับแต่ที่ร้องได้จับใจคือจอห์นนี่ลิเวอร์แต่ว่าที่ร้องแล้วร้องได้น่าฟังคือคิงสตันทริโอโอ้โหนี่หลายเลยแฮงดาวอย่าเฮ็ดทอมดูลี่โอ้นี่เขาบูชาความรักครับแต่ว่า ไอคนที่บูชาความรักโดยไม่คิดถึงปากทองอันนี้คิดผิดนะต้องปากทองเป็นเป็นเป็นเรื่องสําคัญร่างกายต้องแข็งแรงอ่าเรื่องอีกสองเพลงท่านผู้ชมรับฟังตามที่ขอมาเลยขอมาเราจัดให้เลยนะครับสองเพลงก็ your cheating heart ที่เมื่อกี้คุณแฮงได้เกริ่นไว้แล้วก็ตามด้วย t อ m Dury นะครับเชิญฟังเลยครับ Sleep, but sleep won't come the whole night through. Your cheating hearts will tell you when tears come down like pouring rain, your toss around. Name. You walk the floor the way I do. You're cheating on your children you You, when tears come down like pouring rain, you toss around and call my name. You walk the floor the way I do. You're cheating on. Children, children, you you're okay. To see. Throughout history, there have been many songs rising about the nature young girl, this table to the story of immigration. A beautiful woman had a call man named Tom Dury. When it's like tomorrow, model, Tom Dury must hang. Your head chum dooley oh boy you're bound to die all right now hang down your head chum dooley hang down your head and cry hang down your head chum dooley oh boy you're bound to die i met you on the mountain then i took a ride on the mountain, step with his knife. Everybody sing, hang down your head, chum, duly, do hang down your head and cry, hang down your head, chum, duly, Oh boy, you're bound to die. This time tomorrow, like where you be? Hasn't it been? a Listen, it been Memphis, Tennessee. Everybody said, hang down your head and cry. Hang down your head and cry. Hang down your head and cry. Head and cry. Oh boy, you're bound to die. Hang down your head and cry. Hang down your head and cry. Are you bound to die? He said, "hang down your head, chum, dooley. hang down your head and cry. hang down your head, chum, dooley. Oh, oh, boy, you're bound, you bound to die. oh, boy, you're bound to die. oh, boy, ah you're, bound to, oh boy, ah you're, bound, you're bound to die. oh, boy, you're bound to die. ผู้ชมครับน่าเสียดายจังเลยวันนี้เวลาหมดแล้วแต่พวกนี้ติดตามดูได้อีกครับติดตามรับฟังรับชมเพลงจากคุณแฮงและคุณโตเพื่อความเพลิดเพลินและสุขภาพสุขภาพถ้าคิดถึงคุณแฮงคิดถึงเพลงคิดถึงสมุนไพร a p p y people face โทรมาสั่งได้ครับผมกับคุณแฮง ต้นโอกได้ทันทีเลยนะครับหรือแนะนำเพลงอย่างเมื่อสักครู่นี้ยินดีเลยวันนี้หมดเวลาแล้วผมคุณแฮงคุณโตต้องขอลาไปก่อนพบกันพรุ่งนี้ครับ When hungry have are salmon you to go and the breath come to see me baby